สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็จะมาสอน root เครื่องนะครับ root ใช้ตัวนี้นะครับ King Root ครับ ครับ ก็ผมจะทิ้งลิงก์ให้โหลดนะครับ ก็โหลดเสร็จติดตั้งเข้าไปครับ แล้วเรากดสีเขียวตรงนี้นะครับ <coughs> ของคุณอาจจะโหลดนานหน่อย แต่ต้องใช้เน็ตนะครับ ปั๊บปั๊บโหลดปั๊บ แล้วมันจะขึ้นติ๊กถูกนี้ให้เรากดสีฟ้าครับ พอเรากดสีฟ้ามันจะเด้งกลับมาหน้าอื่นเนี่ย มันเป็นตัวทางลัดนะครับตัวนี้ อ่าครับ แล้วก็ตัวทางลัดมันจะเป็นตัว R ครับ เอ้ย ขอโทษครับ เนี่ยตัว R นี่ครับ ครับ มันเป็นตัวทางลัดครับ แล้ววิธีการใช้ครับ ผมมีรูปให้ดูครับ สมมติคุณเปิดเกมแฮกเกอร์มันจะเตือนแบบนี้ครับ นี่ครับ แบบนี้ครับ มันจะติ๊กถูกให้อยู่แล้วครับ แล้วตรงนี้ครับ มันจะจับเวลา ยี่สิบ วิ เอ่อ ผมบันทึกตอน สิบสี่ วิ ให้เรากดตรงนี้นะครับ ตรงเนี้ย กดเสร็จนะครับ ให้เราเข้าที่ตัว R ตัวทางลัดนะครับ ตัวนี้ครับ และมันจะขึ้นสีแบบนี้ครับของคุณ พอเราเข้าไปนะครับ แล้วเราเข้าไปดูที่เราเปิดนะครับ นี่ครับ ของคุณจะขึ้นสีแบบนี้นะครับ สีแดงๆอ่ะ ให้เราเปลี่ยนเป็นสีฟ้าอย่างนี้นะครับ สีฟ้าอย่างเงี้ย เนี่ยทุกอันเนี่ย ของคุณจะขึ้นสีแดงใช่ไหมครับ ก็วิธีการเปลี่ยน นี่ครับ ของคุณจะขึ้นแบบนี้นะครับ เนี่ยจะขึ้นสีแดงแบบนี้นะครับ ให้เราเปลี่ยนนะครับ กดตัวนี้แล้วกดตัวนี้ครับ เนี่ยเท่านี้ก็รูทได้นะครับ การรูทแบบไม่ยากนะครับ ก็คลิปนี้ไม่มีอะไรมากครับ สำหรับคลิป สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ